นี่ ในคราวครั้งนั้นท่านพระอานนท์เนี่ยปรึกษากับพระพุทธเจ้านะว่า หลังจากที่ออกพรรษาไปแล้วนะครับที่นี่เนี่ยพระพุทธเจ้าอยู่ถึงสิบเก้าพรรษา นะฮะฉะนั้นแล้วเมืองนี้จะเต็มไปด้วยพระอรหันต์ที่มากที่สุดแล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยพระอานนท์เนี่ยปรึกษาพระพุทธเจ้าว่าพระองค์หลังจากเข้าพรรษาแล้วเนี่ย เมื่อใครก็ตามมาที่นี่ไม่เจอพระองค์เราจะทำยังไง ท่านพระอานนท์ก็เลยบอกว่า ถ้าจะเอาพระบรมสารีริกธาตุพระองค์ก็ยังไม่ได้ปรินิพพาน นะถ้าจะเอานั่นเอานี่มาแทนนะก็ยังไม่ได้อีกก็เลยว่าถ้างั้นเอาเม็ดโพธิ์ที่พุทธคยาท่านพระโมคคัลลานะก็เลยไปเหาะมาจากนั้นก็เอามาปลูกคนที่ปลูกก็คือท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเมื่อปลูกเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็นั่งปลูกให้หนึ่งคืน นี่คือที่ไปที่มาทำไมเวลาที่เขาจะปลูกพระนะครับ เขาถึงนิมนต์พระเกจิมานี่คือความเชื่อที่มันได้มาจากส่วนนี้ นะไม่ใช่ว่าเราเราส่งสี่สุ่มห้าให้คนนั้นคนนี้เป็นเจ้าพิธีความหมายคือที่นี่นะแล้วก็เมื่อพระพุทธเจ้าปลูกให้พระอานนท์ก็ดูแลจากนั้นใครไปใครมาถ้าไม่มีโอกาสได้เจอพระพุทธเจ้าก็จะมาไหว้ต้นโพธิ์ที่นี่ นะเพื่อเป็นการขอขมาลาโทษแล้วก็จะได้เข้าไปเจอพระพุทธเจ้าแต่ในคราวครั้งนั้นเนี่ย ก็ถ้าไม่ได้เจอพระอานนท์กับพระพุทธเจ้าเขาก็จะมาไหว้ต้นโพธิ์เสร็จแล้วก็กลับฉะนั้นคนไทยเราจะนับถือพระเครื่องใช่ไหมฮะสมเด็จโตเนี่ยจะพาทำก่อนก็คือเป็น พระสมเด็จใช่ไหมฮะก็คือพระพุทธเจ้านั่นเอง แต่รุ่นหลังๆมาอย่างเช่นที่อินที่ศรีลังกาเนี่ยเขาจะนับถือต้นพระศรีมหาโพธิ์เพราะว่าในคราวครั้งนั้นท่านมหินทเถระและกับพระนางสังฆมิตตเถรีนะครับท่านนำต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้กิ่งจากต้นอพุทธคยานะครับ ไปไว้ที่อนุราธปุระ นะท่านเอาไปไว้ที่อนุราธปุระจากนั้นแล้วเนี่ยคนศรีลังกาก็เลยไหว้ต้นโพธิ์มาก